สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือน 7 นะครับ เป็นเวลาประมาณ 9 โมง 30 นาทีนะครับ หรือว่า 9 โมงครึ่งนั่นเองครับ เดี๋ยวนบจะทำการอัปเดตตัวของทองคำให้ดูแล้วกันนะครับว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นในทิศทางไหนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในมุมมองถัดไปจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ จากที่ผ่านมานะครับก็คือจากจุดต่ำสุดแล้วกันที่ผมมองว่ามันเป็นต่ำสุดนะ ก็คืออยู่ที่ 1,600 นะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือผมจับเส้น trend line ขึ้นมาเลยนะครับ จาก low ต่ำสุดนะครับ เอามาเชื่อมแบบนี้นะครับ เราจะได้จุดเชื่อมโยงกันนะครับ ก็คือ เอามาเป็นไร โอเคนะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยเขามีการปรับตัวขึ้นมาเป็นโครงสร้างของ Up Trend หรือว่าเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็สตรองมากๆนะครับ แต่ว่าในกล่องที่เราเล่นกันเนี่ยเราจะมองภาพใหญ่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งณวันที่ราคาเขาลงมาที่ 2,290 นิดๆ หรือไม่ก็ประมาณสัก 80 นะครับเนี่ย ซึ่งเขามายืนอยู่บนบริเวณกล่องของตัวที่เป็น Up Trend นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะจับตัวของโครงสร้างที่เป็น Up Trend ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราจับขึ้นมาอีกนะครับ โอเค ผมเชื่อมอย่างนี้นะครับ โอเค เราจะได้ภาพ Up Trend อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการยก High แล้วก็ยก Low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือทำจุดสูงที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำจุดต่ำก็คือจุดต่ำที่มันยกขึ้นนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงมากๆนะครับ ถ้ามองภาพนี้นะครับ เราจะเห็นภาพได้ ถ้าเกิดใครที่เรียนศาสตร์เรื่องของ Elliott Wave มา น่าจะพอเข้าใจครับว่าถ้าเกิดเราเริ่มนับตรงนี้นะ เป็น 1 ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น 2 นะครับ คลื่นนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น 3 ที่อาจจะยังไม่จบนะครับ โดยประมาณนะคือผมนับแบบหยาบๆไปก่อน แต่ว่ามันจริงๆ ถ้าเกิดจะนับจริงๆ มันต้องนับไล่ตั้งแต่นู่นเลยนะครับ ตั้งแต่แรกๆที่มันเกิดมาเลยนะครับ ว่าจริงๆต้องอาจจะต้องไปดู time frame week หรือว่า month เลยทีเดียว แต่ว่าผมขออนุญาตเริ่มนับตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็นับเป็นสวิงของเขานะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ครับที่เขาจะไปได้ต่อนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ได้ถือกันแบบเป็นแสนแสนจุดนะครับ หรือว่าเป็นหมื่นหมื่นจุดขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาย่อยกันดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ที่เล็กลงมาอีก step หนึ่งนะครับ ใน time frame เนี่ยใน time frame day เนี่ยเราเข้าใจแล้วนะครับว่าโอเคเขาเป็นขาขึ้นที่ so strong นะครับ ก็ strong มากๆนะครับ อ่ะผมจะปรับ time frame เข้ามาดูเป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค 4 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามผมมาในตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณวันที่ 28 นะครับนบได้แนะนำมาไว้นะครับว่าตัวของราคาเนี่ยเขามีการปรับตัวขึ้นนะครับ จากบริเวณที่เราพูดคุยกันไปเมื่อกี้ก็คือ 2,290 ปลายๆ90 ต้นๆนะครับแต่แถวนั้นนะครับก็คือ 228 18 นะครับ จนถึง 229 10 นิดๆนะครับ โดยประมาณ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นสังเกตได้นิดนึงนะว่ามันจะมีรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือรูปแบบในการกลับตัวขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับคือ pattern ที่เรียกว่า invert head and shoulder นะครับ ก็คือเป็น pattern ในการกลับตัวขึ้นนั่นแหละนะครับ ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้กลับตัวขึ้นแล้วก็ยก high ยก low ในช่วงของ range ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจุดต่ำของเขาเนี่ยยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นเนาะว่าราคาเนี่ยพยายามยกขึ้น แต่สิ่งที่ผมอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกัน ผมได้อธิบายว่าด้านบนเนี่ยจะมีบริเวณของ Supply Zone เอาไว้อยู่นะครับ ซึ่ง Supply Zone นะครับที่เราเห็นกันเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับ 2411 จนถึง 2418 นะครับ ซึ่งเขาฉลับขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ เมื่อวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยไม่ผ่าน แล้วก็ขึ้นมาวันศุกร์อีกก็ยังไม่ผ่านนะครับ ผมจะไม่ได้พูดถึงตัวของ Fundamental นะ ผมจะคุยถึงเรื่องของ Technical เป็นหลักนะครับอ่ะพอเราได้ภาพประมาณนี้ปุ๊บ โอเค เราจะเข้าใจแล้วว่าตรงนี้คือแนวต้านนะครับ ถือว่าเป็น Supply Zone ของเรานั่นเองนะครับ <coughs> จากนั้นเนี่ย เราจะทำงานกับมันยังไง เราจะใช้งานกับมันยังไงนะครับ เมื่อเราเห็นแนวต้านนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องมอง step ต่อไปก็คือเราต้องมองหาตัวของ Price Action หรือว่า PA ในการกลับตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีนะครับ เราจะโฟกัสหน้า sell ลงมาเป็นหลักนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะเป็นการย่อลงมาหรือว่าปรับตัวขึ้นไปต่อเลยก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวของโมเมนตัมของ Sto เนี่ยก็อาจจะมีก็เรียกว่าอะไรเป็นการขึ้นไป overbought นะครับ หรือว่าเป็นจุดที่มีแรงซื้อที่มากเกินไป อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีการแบ่งการทำกำไรขายลงมาบ้างนะครับ ซึ่งช็อตที่เขาย่อลงมานะครับ หรือว่าช็อตที่เราเห็นกันแบบเมื่อครู่นะครับที่เราตีไว้ให้นะครับ บริเวณนี้ มันจะไป matching กับตัวของเส้น trend line นะครับ หรือว่าเส้น channel ที่เป็น แนวโน้มขาขึ้นตรงเนี้ย สมมุติถ้าเกิดว่าราคาเขามีการ ย่อลงมานะครับ เช่น อาจจะขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปต่อ หรือถ้าเขาย่อลงมาให้เราได้จริงๆนะครับเราอาจจะใช้ตรงจุดนี้เป็นจุดอ้างอิงในการ เข้าออเดอร์นะครับ ออเดอร์ฝั่ง buy ขึ้นไปนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เราจะได้จุดในการเข้าออเดอร์แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2 3 80 นิดๆนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวผมดูค่าให้ว่ามันเท่าไหร่ ประมาณสัก 83 นะครับ จนถึง 79 ตรงนี้จะเป็น demand zone ด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตลาดเนี่ยเขามีการทิ้งร่องรอยของการ ซื้อเอาไว้อยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ฝึกฝนแล้วก็หัดดูได้นะครับ ซึ่ง จริงๆมันมีทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขาแค่ยังไม่ลงมา matching เท่านั้นเอง นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในวันนี้นะครับ หรือว่าภายใน week นี้นะครับ ราคามีการย่อลงมานะครับ นบจะให้โซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจ นะครับ นบให้ติดดาวไว้เลยนะกันเนาะ น่าสนใจมากๆนะครับ ดาวผมก็ไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ดาวผมมันอุบาทนิดนึง อ่ะ ก็โฟกัสเอาไว้นะครับ ในโซนนี้ว่าโอเค มันเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ในการเข้าออเดอร์ฝั่ง buy นะครับ ซึ่งเราจะทำไงกับมันได้อีกในกรณีที่ ถ้าเกิดเขาไม่ลงล่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ย่อลงมาก่อนล่ะครับ ทำยังไงได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นแนวต้านที่ผมคุยไว้แล้วนะครับ ว่าอยู่ที่ 2 3 4 พูดผิด 2420 นะครับ 2420 นะครับ หรือว่า โดยประมาณนะ โดยแถวๆเนี้ยก็บวกลบได้ 2-3 เหรียญนะครับ ก็อาจจะคิดไว้ว่าโอเค รอให้เขาขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเรารอจังหวะที่เขาย่อลงมา จังหวะที่เขาย่อลงมาเนี่ย เราก็ follow ตามขึ้นไป นะครับ เท่านี้เลยนะครับ ก็คือเราจะใช้เทคนิคในการเล่นก็คือ break out นะครับ แล้วก็เก็งกำไรในระยะสั้นกันไปก่อนนะครับ เพราะว่า นบเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ตัวของ ไม้ที่มาจากด้านล่างที่เป็นมุมมองที่นบแชร์ไว้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับ เราก็จะเล่นในกล่องระยะสั้นไปก่อน อาจจะโอเคเบรกขึ้นไปรอย่อ แล้วก็เก็บแถวๆ high เดิมแถวๆนี้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าแถวๆ high เดิมเนี่ยก็ เวลามันมีแนวต้านหรือว่ามีแบบจุดทำ all time high ที่มันทิ้งไว้เนี่ย เวลามันขึ้นไปถึงนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์อย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำกำไรตรงนั้นไปก่อน ในระยะสั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้สั้นมากนะ ก็ประมาณ 3,000 จุดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สามารถยังเล่นได้อยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าอยากจะให้ระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าคิดว่ามันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว แล้วมันจะไปได้อีกนะครับ มันมีหลายกรณีเหมือนกันนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะขึ้นมาชนแนวต้านที่เป็น all time high ของเขาเนี่ย ก็คือ 2,450 ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้มันคือจุดตัวเลขที่เป็นจิตวิทยาแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยเห็นแนวต้านนี้หมด ซึ่งเจ้าตลาดเองก็จะเห็นเหมือนกันนะครับนบจะอยากจะบอกทุกคนว่า ในกรณีที่มันอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอดทนรอได้นะครับ รอให้เขาฟอร์มตัวไปก่อน อาจจะให้มันเห็นเป็น pattern ในการกลับตัวลงก่อนไหม หรือว่ามันอาจจะพักตัวขึ้นเป็นในรูปแบบที่อาจจะเป็น falling wedge หรือเปล่า หรือว่าเป็น wedge pattern ซึ่งถ้าเกิดว่าโอเค เราเห็นว่าเขามีการยกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ บีบขึ้นอย่างนี้ ยกขึ้นอีก แล้วก็ยก high แล้วก็บีบขึ้นอีก แบบนี้นะครับ อาจจะขึ้นไปประมาณนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับว่าเขาค่อยๆบีบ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 นะครับ อันนี้คือภาพที่ผมจินตนาการเอาไว้นะว่าอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมีแบบแรงซื้อที่แบบรายย่อยๆก็ชอบซื้อกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยรายใหญ่เขาก็จะทุบลงมานั่นเองนะครับ อาจจะฉลับเลยไปบ้างนะครับ แต่สิ่งที่เราคิดไว้คือเป็นภาพประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะเป็นรูปแบบของ wedge pattern นะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็อาจจะมีการปรับตัวลงมาได้อีกครั้ง ซึ่งนบอยากจะบอกว่า pattern ที่นบเล่นเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อดทนถือได้นะครับ มันก็จะเป็น Big Shot เหมือนที่ทุกคนเห็นในข้างล่างนั่นแหละนะครับ ว่ามันเป็น Head and Shoulder นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เข้าตามแผนผมแล้วก็ถือมาจนถึงตอนนี้นะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณ 12,000 นะครับ 500 จุดแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับใครที่อาจจะบางคนอาจจะถือได้แค่ประมาณสัก 200-300 จุด หรือไม่ก็แบบเต็มที่ 2,000 จุดอะไรเงี้ยแล้วปิด ซึ่งผมจะให้ดูของผมแล้วกันนะครับว่า เหตุผลที่ผมส่งไว้ให้เนี่ย คือผมส่งเอาไว้ให้ตั้งแต่วันที่ 28 จริง ๆ ว่าผมมองภาพไกลตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าเชื่อกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ผมเป็นการแชร์มุมมองเฉยๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือวันที่ 3 นะครับ ผมก็โอเคบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็น invert นะระมัดระวังนะครับ อาจจะเบรกบนเบรกล่างก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือชัดเจนเลยว่าผมแจ้งเอาไว้เมื่อวันที่ 28 แล้วนะครับ ในช็อตที่เขาขึ้นมาใน stage แรกนะครับ เห็นไหม ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย ผมคิดว่าย่อก่อน อยู่ใน range นี่แหละ อาจจะยังไม่ได้เบรกในช็อตแรก อันนี้คือวันที่ 28 นะครับทุกคนเห็นภาพเนาะว่าผมแจ้งไว้แล้วว่าอันนี้คือวันที่ 28 เดือน 6 นะครับ ตอนนี้เดือน 7 แล้ววันที่ 15 อาจจะต้องรอให้มันฟอร์มตัวหรือว่าสร้าง pattern เหมือนที่ผมบอกก่อนนะครับ แล้วเราอาจจะได้ big shot ที่อาจจะทำกำไรได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็อดทนรอนะครับ เพราะว่าผมเองถ้าเกิดหลุดแนวต้านนี้ไป หรือว่าหลุด supply นี้ไปเนี่ย ผมเองคงต้องมารอที่จุดสูงสุดแล้วนะครับ เพราะว่า <coughs> มันอาจจะไม่มีแนวต้านให้เราแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีตัวของโซนที่ชื่อว่า Indicator มาจากโซน DZB นะครับขออนุญาตเปิดนิดหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ค่าเฉลี่ยที่เขามีการเก็บ stat ในตัวของปีที่ผ่านมานะครับ กับปีนี้มาเทียบกัน แล้วมันจะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยครับว่าโอเค ถ้ามันขึ้นไปถึงตรงนะครับ ทุกคนอาจจะคาดการณ์ได้ว่าโอเค ตรงนี้มันคือแนวต้านที่ indicator เขาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันใช้ง่ายนะครับ บางคนที่ไม่ได้ใช้ Fibonacci อะไรเงี้ย หรือว่าใช้ Fibonacci ไม่เป็น ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นค่า stat ที่ค่อนข้าง work นะครับ นบมองว่าใช้บ่อยๆ แล้วนบเองใช้ทุกวันนะครับ แล้วอยู่ในกรอบอยู่ใน range ประจำนะครับ อย่างช่วงที่เป็นแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผม backtest ให้ดูก็ได้ครับ ว่าผมใช้แล้วมันรู้สึกยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดตัว DZB ขึ้นมานะครับ สักครู่ อันนี้คือแนวต้านที่ผมตีไว้แต่แรกนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะมีแนวต้านอยู่นิดนึงนะครับ ต้องยอมไปอีก ปั๊บปุ๊บปั๊บ สักครู่นะครับกำลังโหลดอยู่ เราจะได้ค่า stat มาแล้วนะครับ ก็คือค่าตัวของแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับ เราจะสังเกตว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาชน จากนั้นเนี่ยมันก็ย่อเลยนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาชนปุ๊บ ย่อเลย เนี่ยมันเป็นค่า stat ที่มันใช้งานได้ประจำนะครับ ซึ่งผมใช้ตัวนี้ในการเทรดในระยะสั้นแล้วก็ระยะไกล ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนจะเป็นแนวรับแนวต้านที่มันอัปเดตให้เราทุกวันอะบางคนที่แบบไม่ได้ตีแผนเอง หรือว่าตีแผนเองไม่เป็นนะครับ ใช้แนวรับแนวต้านตรงนี้ที่มีนัยสำคัญที่มีโอกาสกลับตัว หรือว่ามีโอกาสไปต่ออะไรเงี้ยน้องมองว่าใช้ได้ดีนะครับ นี่แนวรับวันอังคารที่2นะครับ ใครที่ได้แนวรับตรงนี้มานะ แล้วถือขึ้นมาอีกนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ตรงช็อตนี้ แต่ว่าได้ตรงช็อตนี้แทนนะครับ แล้วมันไปถึงนู่นนะครับ 2,411 10 กว่าแล้วแถวๆวันศุกร์อ่ะ ทุกคนลองนึกสภาพดูครับ ตรงนี้มันคือ 2,320 นะครับ เนี่ยแค่แนวรับจุดนี้นะครับ แล้วใครลองถือ run ดูเหมือนที่ผมบอกไว้ว่าเป็น inverse head and shoulder ไปแล้วนะครับ เห็นไหม ไปแบบสุดๆนะครับ เมื่อกี้มันชนแนวต้านมันก็ย่อให้นะ เห็นปะมันชนแนวต้านตรงนี้ ตรงที่ช่วง น่าจะเป็นวันศุกร์ Non-Farm ก็ย่อให้ตั้ง 1,800 นะครับ 1,800 จุดก็ได้กำไรในระยะสั้นด้วย แต่ว่ามันเป็นขาขึ้นไง เนี่ย เห็นไหมครับ ชนแนวรับปุ๊บ โอเค ชนเส้น trend line อีก มันก็มีอะไรเพิ่มเติม เห็นไหมฮะ ลงมาจิ้มนะฮะ เห็นไหม ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามโครงสร้างของเขา แต่ช่วงนี้มันเป็นแบบ strong อย่างเงี้ย indicator บางตัวก็เอาไม่อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเราตามโมเมนตัมของ time frame ไหน เราตามโมเมนตัมของขาขึ้นไหม หรือว่าตามโมเมนตัมของขาลง ถ้าเกิดตามของขาขึ้นเราก็แค่รอ ฝั่ง B ฝั่ง buy เป็นหลักเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ การบ้านของทุกคนไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ น้องอยากให้ทุกคน โฟกัส แล้วก็เฝ้าดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันจันทร์วันนี้อาจจะไม่ได้วิ่งเยอะ นะครับ แต่ว่าให้ทุกคนดูแผนอันนี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับ ตัวของทองคำ ก็ ให้เป็นการบ้านนะครับ อาจจะวิ่งในอีกวัน 2 วันนะครับ รอให้เขาฟอร์มตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณา เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ในตัวของ บนเพจนะครับ แล้วก็ ในตัวของ YouTube ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามไว้ก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับ เวลามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราจะอัปเดตให้แบบเรียลไทม์ หรือถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบ private จริงๆนะครับ ก็จะมีในกลุ่มของ Discord นะครับ ที่นบจะอัปเดตแผนอย่างนี้ให้แบบ ทุกๆวัน อยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามได้นะครับ ก็มีช่องทางการติดต่ออยู่ ก็คือตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์นั่นแหละ มันจะเป็นลิงก์รวมนะครับ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้นะครับ มาปรึกษากันได้ จริงๆ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวของอีกคู่หนึ่งที่ผมสนใจแล้วกัน ก็คือตัวของ BTC นะครับ หรือว่า Bitcoin นะครับ ก็จริงๆมันชนแนวรับของเรากันไปพอสมควรแล้วนะครับ ราคาก็ ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดมอง time frame day เนี่ย เหมือนจะเป็น แท่งกลับตัวขึ้นด้วยนะครับ ก็คือแท่งบริเวณนี้นะครับ เป็นแท่ง pin bar Sto ก็มีการยกขึ้นนะครับ เป็น bullish divergence จากนั้นเนี่ยราคาก็ยกขึ้นไปแล้ว นะครับ ผมก็ได้ออเดอร์นิดนึงนะครับ ก็ถือๆกันไปนะครับ แต่ว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยก็ยังมี แนวต้านอยู่นะครับ อยู่ที่บริเวณสัก 67,416 นะครับ โดยประมาณนะ บวกลบได้ 2-3 เหรียญ อาจจะเกิน 2-3 เหรียญ อาจจะแบบไปอีกนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะวิ่งพรวดไปเลย นะครับ ก็ระมัดระวังไว้ด้วย แต่ว่าโมเมนตัมของผมเนี่ยมองว่ามันเป็นรูปแบบของ bullish เสียมากกว่านะครับ อาจจะไปได้อีก พอสมควรนะครับ ก็ ถือในระยะยาวนะครับ ไม่ใช่ คือผมไม่แนะนำให้ไปเทรดแบบตัวของ เขาเรียกว่าอะไร ไปเทรดใน MT5 หรือว่าเป็นเทรดแบบ future นะครับ ให้เทรดแบบ spot ดีกว่า นะครับ จะปลอดภัยมากกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบซิ่งก็ไปเล่นใน future ก็ได้ นะครับ โอเค ตัวของ Bitcoin ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็เป็นการอัปเดตว่าโอเค มันอาจจะไปต่อ แต่ก็ ถ้าเกิดทะลุ 67,000 ที่ผมว่านะครับ ก็ดูที่ 71,000 72,000 แถวๆนี้ไว้นะครับ ว่ามันเป็นแนวต้านตรงนี้ เท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็เข้าไป support ผมด้วยในห้อง ในแอปอื่นนะครับ ก็มีหลายๆช่องทางนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากที่จะติดตามข่าวสารอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะ add มาทาง ตัวของ LINE ได้นะครับ LINE Official นะครับจะเป็นนบกับน้องแอดมินที่คอยตอบนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ อ๋อลืมแจ้งเลย วันที่ 20 ผมมีคลาสนะครับ private class ใครที่อยากรู้เรื่องของ technical นะครับ ยังเหลือที่นั่งอยู่นะครับ ในกรุงเทพนะครับสอนแบบออฟไลน์ แล้วก็จะมีออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ใครที่มาจากคลิปนี้นะครับ อย่าลืม เหมือนบอกว่าแคปวิดีโอนี้มาก็ได้นะครับ ผมจะเข้าใจเลยว่าโอเคมาจากอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมีราคาพิเศษให้นะครับ ก็ลดลงไปประมาณ 30% นะครับ แต่ว่าไม่ถึง ครึ่งหมื่น นะครับ เพราะว่าเป็นราคากันเองแบ่งปันนะครับสำหรับพี่น้อง เพื่อนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนักเทรดนะครับ ก็ยินดีสนับสนุนนะครับ แล้วก็ มีอะไรก็สามารถที่จะถามมาได้เลยนะครับ ในคลาสหรือว่าในคอมเมนต์อะไรเงี้ย ถ้าเกิดนบทราบแล้วนบมีเวลาแล้วนบเห็นนะครับ เราจะเข้ามาตอบทุกคนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย